สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ ก็ผมนะครับบอสนะ วันนี้เราอยากจะพามาดูอ่าก่อนจะไปดูนาฬิกาที่ที่เพื่อนๆเห็นกันตรงหน้านี้นะครับ วันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงเนี้ยเนื่องจากเราอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ผมก็เข้าใจแล้วก็ผมพยายามอยากจะทำคลิปทุกวัน แล้วก็ ผมอยากจะพยายามดึงนาฬิกาที่แบบบางรุ่นเนี่ยเราอาจจะเห็นได้ตามห้างหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นได้ตามห้างอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามดึงมาคุยกัน ไม่ว่าจะเป็น โอเรียนนะครับ ตอนนี้คือกำลังจะทำออกมาพอสมควรเลย แล้วก็อาจจะมี Tissot Mido หรือว่า Seiko รุ่นอื่นๆเนี่ยรุ่นอาจจะบางรุ่นอาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะคัดตัวที่มันเด็ดๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะพยายามทำออกมาให้เยอะที่สุด แล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจกันนะ เวลาเราดูก็อาจจะไม่ถึงแกะแกะกล่องแบบเป็น สิบ นาทีเหมือนทุกครั้งละ เอาแบบสั้นๆ แล้วก็ไวๆ แล้วก็รุ่นเยอะๆนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะไปดู Tissot กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลของใน category sport นะครับ ซึ่งอยู่ใน PRS 516 นะครับ ซึ่งใน PRS 516 เนี่ยก็จะแบ่งออกประมาณ หกเจ็ด ตัวนะ วันนี้เราจะมาดูแค่ สอง ตัวกันนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นระบบใช้ถ่านนะครับ เป็นเรือนเหล็กนะครับ ตัวนี้มากับคอนเซปต์ที่แบบเป็นแบบใครที่ชื่นชอบรถแข่งนะครับ คือตัวนี้เขาออกมาทำใหม่ตั้งแต่โมเดล ตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกห้า ครั้งก่อนนู่นนะครับ แบบคือแบบนานมากๆแล้วนะ ตัวนี้เอามาอัปเกรดใหม่แล้วก็มาปรับปรุงโฉม รุ่นนี้ออกมานานพอสมควรแล้วนะ น่าจะมีน่าจะมีเป็นปีแล้วแหละ นะครับ แต่วันนี้ผมเห็นแล้วก็น่าสนใจก็เลยอยากจะมาหยิบยกให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันต่างๆกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตัว tachymeter ตัวข้างๆนี้นะครับ ถ้าเราเห็นตัวหนังสือตัวนี้เมื่อไหร่นะ ให้เราสังเกตแล้วเรารู้ได้เลยว่านาฬิกาเรือนนั้นเป็นในซีรีส์สปอร์ต แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับความเร็ว ไม่ไม่รถยนต์กับเครื่องบินไม่อะไรก็สักอย่างที่มันต้องเกี่ยวกับความเร็ว อันนี้เราเราสันนิษฐานอันที่หนึ่งได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นอยู่ในซีรีส์แอร์ซีรีส์ ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เราจะรู้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ เราจะเรียกว่าเป็นมาตรวัดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใครที่เล่นเป็นหรือว่าเข้าใจเนี่ยและใช้เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในการหาอัตราความเร็วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะมีสอนอยู่ละ เพื่อนๆสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับ ว่าการใช้ tachymeter ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะบ่งบอกถึงอัตราความเร็วในในระยะนั้นๆ หรือว่าจุดนั้นๆนะครับ โดยใช้เข็มวินาทีเป็นตัวจับนะครับ ซึ่งก็อันนี้น่าจะมีสอนกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของเรือนนี้ก็คือ ตัวปุ่มจับเวลานะครับ ปุ่มจับเวลาของเรือนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนปุ่มเป็นลูกสูบรถยนต์นะ ตัวนี้ก็เอาใจแบบรถแข่งโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้คืออย่างที่บอกนะครับ มันถูกอัปเกรดมาจากรุ่น พี อาร์ ห้าหนึ่งหก นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า ละนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นรุ่น PRS 516 แทนนะครับ ซึ่ง ไอตัว ห้าหนึ่งหก เนี่ย จริงๆเราไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับไอตัว ห้าหนึ่งหกเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ PRS ห้าหนึ่งหก ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความหมายว่าอ่ามันเป็นเกี่ยวกับเครื่องแล้วก็เป็นชื่อรุ่นในในรุ่นนั้นๆตั้งแต่ปีก่อนแล้วอย่าง ห้าหนึ่งหก เนี่ยก็อาจจะหมายถึงรถที่มี ห้า speed แล้วก็ หนึ่งจุดหก ลิตรอะไรแบบนี้แล้วก็ตัวนี้มันเคยมาทำในซีรีส์พวก Special Edition นะครับพวกรถ Alpine อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คือบอกยังไงดีอ่ะคือ Tissot เนี่ยเขาค่อนข้างแยกแบบคอลเลกชันออกมาแบบเยอะมากๆถ้าใครไปดูในรวมอ่าคอลเลกชันแบบว่า category ย่อยของเขาเนี่ยถ้าเราถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยมีเกือบสามสิบกว่าคอลเลกชันเลยซึ่งคือเกาะกลุ่มทุกกลุ่มตลาดจริงๆนะครับมันเลยไม่แปลกใจที่ Tissot มันถึง เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้นะ โอเคเราไปดูลักษณะทางตัวเรือนของเขากันบ้างนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะขนาดอยู่ที่สี่สิบสองมิลนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะ ก็ที่ผมวัดนี่ก็คืออยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเออสี่สิบสองมิลเนี่ยมันหน้าปัดหรือมันตัวตัวเรือนซึ่งบางคนก็จะเรียกเป็นหน้าปัดบางคนก็จะเรียกว่าเป็นตัวเรือนนะซึ่งบางทีมันไม่ชัดเจนนะ ก็เราอยู่กันที่บ้านก็เราก็แบบขอแบบเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับอันนี้คือตัวเรือนของเขานะครับสี่สิบสองมิลนะตัวเรือนสี่สิบสองมิลนะตัวนี้จะหนาอยู่ที่ สิบสองนะครับสิบสองมิลนะครับหูสายของเขานะครับ ตัวนี้หูสายของเขาจะอยู่ที่ยี่สิบมิลนะครับ เนาะตัวนี้น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกรัมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกรัมนะแล้วก็ตัวพวกเนี้ยตัวขอบตัวอะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีลักษณะแบบเงางามตัวนี้จะเป็นเซรามิกนะครับเป็นเซรามิกรมดำซึ่งสีของเขาเนี่ยก็อัปเกรดมาจากรุ่นก่อนแล้วก็คือทำให้มันดูลุคสมัยใหม่แล้วก็ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับใครที่ชื่นชอบความเร็วหรือว่าอ่าเป็นแฟนๆแบบการแข่งรถอะไรต่างๆเนี่ยเรือนนี้ผมว่าน่าจะมีผ่านหูผ่านตามาบ้างแหละนะครับ นี่นะครับนี่คือลักษณะของตัวสายของเขานะครับซึ่งงานของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็ข้อแต่ละข้อระยะห่างของข้อเนี่ยค่อนข้างที่จะชิดแล้วก็มีความรู้สึกให้ความแบบแน่นหนาแล้วก็มั่นคงมากๆนะครับ นี่นะครับตัวไม่ว่าจะเป็นการถอดสลักตัวนี้ก็ถอดออกได้ง่ายๆนะครับถ้าใครแบบอยากลองทำเองดูก็ก็สามารถเอาเข็มตอกออกได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ พวกสลักก็ตอกได้ไม่ยากแล้วก็บานพับของเจ้าเรือนนี้เป็นแบบปีกผีเสื้อนะก็ถ้าใครที่ชอบแบบอะไรที่แบบ มันไม่มีอะไรรกๆเนี่ยก็ใช้บีบเอาก็ก็นี่ก็จะเป็นข้อดีของเขาแต่ถ้าเกิด ใครที่ใช้ผ่านอายุการใช้งานของเจ้าบานพับนี้นานๆแล้วก็เหงื่อเยอะๆนะตัวนี้มันมีสิทธิ์เสียได้นะครับซึ่งพวกนี้อะไรพวกนี้มันก็จะมีเปลี่ยนอยู่ละนะครับ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะพังง่ายกว่าพวกบานพับแบบสองชั้นเหมือน diver นะ ตัวนี้จะตัดได้ข้างละ สาม สาม แล้วก็จะมีข้อเล็กอีก หนึ่ง หนึ่ง นะด้านละ หนึ่ง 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 นะครับผม ซึ่งเรือนนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็เนี่ยครับด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะมันจะทำออกมาเป็นรูป ตัวพวงมาลัยรถยนต์นะครับ ซึ่งรุ่นของเจ้า Alpha เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเป็นรูนะครับ ใครที่เคยเห็นรถแข่งในสมัยก่อนหรืออาจจะเป็นสมัยนี้นะเขาก็จะพวงมาลัยของเขาก็จะมีเป็นรูเป็นรูเป็นรูไว้นะครับผม อันนี้ก็คือจุดเด่นของเจ้าเรือนนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแบบฝาอัดนะครับ เม็ดของเขาก็จะไม่ใช่แบบเม็ดเกลียวนะครับ ก็สามารถดึงมาสองล็อกก็สามารถตั้งเวลาได้เลยนะครับ อย่างล็อกแรกอย่างเงี้ยเวลาเราดึงมาเนี่ยมันก็จะเป็นการ เนี่ยนะครับ เป็นการเซตเซตค่าวันวันที่นะครับ ตัวนี้จะแสดงแค่ วันที่ตรงตำแหน่งตัว สี่นาฬิกาตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ ซึ่ง หน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะดูหล่อมากๆเลยนะครับตัวนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวยาวๆตัวสีเหลืองตัวนี้จะไม่ใช่เข็มวินาทีของเจ้าเรือนนี้นะ เรือนนี้เข็มวินาทีจะอยู่วงล่างนะครับ ที่มันเดินอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของเข็มวินาที ส่วนไอ้เข็มสีเหลืองยาวๆเนี่ยคือเข็มจับเวลา ถ้าเรากดฟังก์ชันจับเวลามุมมุมนี้หนึ่งครั้งเนี่ย ตัวข้างในตรงนี้จะหมุนหนึ่งรอบและทำให้เข็มยาวหนึ่งเข็มยาวสุดเนี่ยเดินหนึ่งวิ นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ นะครับ แล้วพอเข็มยาวๆเนี่ยเข็มเหลืองๆยาวๆใหญ่ๆยาวๆเนี่ยครบหนึ่งรอบเมื่อไหร่นะครับ ตัวข้างในนี้จะขยับหนึ่งขีดเล็กๆข้างใน นะ พอเราอยากให้มันหยุดเราก็กดหยุด เราก็กดปุ่มล่าง มันก็จะดีดกลับตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา นะครับ พวกนี้ถ้าใครใช้ไปมันอาจจะมีเพี้ยนเนี่ยเราสามารถเซตระบบได้เองนะ มันจะอยู่ในคู่มือเลยนะครับ วิธีการเซต ซึ่ง ค่อนข้างที่จะสวยงาม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เป็นราคาป้ายนะ ก็ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวในโมเดล Sport PRS 516 นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกจะมาให้ดู สอง ตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นสายหนังนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่แต่ว่าตัวนี้จะมาตัดกับสีแดงแค่นั้นเอง ส่วนตัวสายเนี่ยก็จะทำมาเป็นสายหนังนะครับ มีรูเป็นออกแบบเป็นพวงมาลัยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราใส่เรือนนี้เหมือนกำลังขับขี่รถแข่งอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นรุ่นสายหนังตัวเนี้ยทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนหูสายขนาดความหนานะครับ ก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้ทุกอย่าง แล้วก็ตัวนี้น้ำหนักเพียงแค่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบหก กรัมเท่านั้นไม่ถึง หนึ่งร้อย กรัมนะ ซึ่งถ้าใครกำลังตามหานาฬิกาเบาๆเนี่ย แล้วก็ชอบแบบเป็นโมเดลแบบแข่งรถแบบนี้นะ ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ซึ่งสายตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นแบบปีกผีเสื้อ ก็เราสามารถย้ายรูสายได้เองเลยนะครับผมนี่ย้ายมาเลยนะครับ ย้ายได้เลยนะ เนี่ยนะครับ แต่พวกเนี้ยมันก็จะมีอายุการใช้งานแหละนะครับ พวกสายหนังพวกเนี้ยก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเบื่อสายตัวนี้หรือว่าอาจจะเป็นแบบอ่ามันเสื่อมหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถหาสายหูตรงเบอร์ยี่สิบเนี่ยมาใช้กับตัวบานบานพับแบบปีกผีเสื้อของตัวนี้ได้เลยนะ เราก็อาจจะไม่ต้องการรูแบบนี้อาจจะเป็นแบบเรียบๆแบบตันหรือจะเปลี่ยนสีอะไรเนี่ยเราก็หา สายอะไรได้ทั่วไปได้เลยนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะหาสายง่ายนะครับ พวกนี้นะครับเป็นหูตรงนะ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็สวยงามนะครับ ถ้าเป็นตัวสายหนังราคาของเขาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย อันนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครชอบสายเหล็กเนี่ยเวลาซื้อซื้อสายเหล็กไปเลยเนี่ยจะคุ้มค่ากว่านะ ถ้าเกิดซื้อสายหนังไปแล้วมามาซื้อสายเหล็กเพิ่มเนี่ยราคาของสายเหล็กที่ซื้อเพิ่มเนี่ยราคาแบบสามสี่ห้าพันเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะสูง แต่ถ้าเกิดเราซื้อสายเหล็กไปเนี่ยเราเอามาเปลี่ยนเป็นสายหนังเนี่ยผมว่าโอเคกว่าเยอะนะ นะเดี๋ยวเราจะไปดูลูมิไบหรือว่าพรายน้ำของเจ้า Sport PRS ห้าหนึ่งหก กันนะครับ ก็อันนี้จะเป็น prop นะครับ ซึ่งไม่เล่าแล้วนะครับ เยอะแล้วเนาะที่เล่าไปเนาะก็จะเป็นใบคู่มือแล้วก็ใบประกันนะ ทุกอย่างต้องลงรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ก่อนที่แบบว่า ซื้อไปเสร็จเนี่ยมันจะต้องลงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูลูมิไบกันเนาะ เรามาดูเจ้าลูมิไบของเจ้า รถแข่งคันนี้กันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นตอน ตอนสว่างนะครับ ซึ่งตัวขอบข้างในเนี่ยก็จะออกสีดำๆเนาะ แล้วก็จะมีขีดนะ ซึ่งขีดตัวเนี้ยในตอนกลางคืนเนี่ยก็เห็นชัดแบบนี้เลยนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่กำลังอยู่ใน คอนโซลรถยนต์แล้วก็กำลังขับรถยนต์อยู่นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของเจ้าเรือนสายหนังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ มีมาตรวัดเหมือนกัน ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ความสว่างอะไรก็เท่ากันหมดนะครับ ตัวพวกนี้เป็นกระจก sapphire อยู่แล้ว เวลาเรา ใช้งานเนี่ยรับรองว่าไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ ซึ่งเป็นรอยได้แบบยากมาก แต่มันแตกได้นะ พวก sapphire พวกเนี้ยก็คือมันเป็นรอย มันไม่เป็นรอยแหละนะครับ เวลาโดนชนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดรอย แต่ว่า มันแตกนะครับ ถ้าเกิดมันถึงความจุดจุดหนึ่งแล้วมันกระแทกเนี่ยมันก็แตกได้เหมือนกันนะ แต่แค่มันจะไม่เกิดรอยแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ ตัวสปอร์ตนะครับ PRS ตัว ห้าหนึ่งหก นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ถึงจะบางๆหน่อยก็ถือว่าเป็นดูแบบ ดูเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับลูมิไบค์ในกลางคืนหรือว่าเจ้าเรือนนี้ในที่มืดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็โอเคนะ ถือกับไม่ถึงกับ หวือหวาเหมือนพวก diver แบบจัดๆเนาะแต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการการที่มันอยู่ในกลางคืนแล้วเราพอเห็นมันทุกๆจุดนะ ก็ อะไรต่างๆเนี่ยถ้าใครชอบเรือนนี้เนาะก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในตาม description ด้านล่างเลยนะครับ ใครสนใจเรือนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็อยู่บ้านเพลินๆเนาะเราก็ดูนาฬิกาเล่นไปนะ นี่นะครับผมก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้ผมบอสจากวิมลท่าแพเชียงใหม่หรือว่า Channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับร้านผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครที่สนใจซื้อนาฬิการุ่นไหนเนี่ยก็สามารถตัดสายให้ได้เลยแล้วก็ส่งถึงบ้านฟรีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเก็บปลายทางละนะครับก็ใครสนใจสอบถามรายละเอียดรุ่นไหนเนี่ยหรือว่าเราดูแล้วเราเล็งๆไว้เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ